อ้าว อายุน้อยกว่าฉัน
ถ่ายเป็นรูปมากมันดีกว่า
นะ
ถ่ายเป็นรูปมันจะดีกว่า
มีคนถ่ายรูปแล้วผมถ่ายวิดีโอเก็บหมดเก็บหมด
ครับผม
ไป
เอาใจไม่ใจอ่ะ
นี่อยากทนเร็วๆไปนั่ง
วิชีประธานุ
ไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการประกอบพิธีเซ่นไหว้คุณแม่เสียเจงแซ่ลี่ผู้วายชนโดยคณะบุตรธิดาและหลานผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญู ก้าอุ่ยกุยเปงก้าอุ่ยชิงอิ่วกินทีสี่เหี่ยวหู่ลีไพ่อยู่ที่แก
พี่การพี่การ ผู้หญิงฝั่งโน้นผู้หญิงฝั่งโน้น
เตียงสี่กลาง
ผู้หญิงฝั่งโน้น ผู้หญิงฝั่งโน้น
แกเตียงหี่เสกไอเซอร์ ซีเสือเจียกับซีขีเซอร์ อิงเฮาเจ้อหูเจียงโคเฮกชุกเฮาโอ้ย ลำดับนี้ขอเรียนเชิญลูกหลานฝ่ายชายทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับและเดินตามพิธีกรนะครับ
เออสี
อิงเฮากว่างชุกเฮาโอ้ย ลำดับที่ขอเรียนเชิญลูกหลานฝ่ายหญิงทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับแล้วเดินตามพิธีกรเลยนะครับ เขาจื้อเขากวางให้กายหัวทุกวันคนคุกเข่าลงนะครับ เขาจื้อแม่งแจ้ โอ้เฮีย ขอเสียงเฮีย ได้เสียงเอียง สองเสียงเอียง เที่ยงชีวัว
ข้างหลังก็ใช้เสื้อต่อๆกันเลยครับจับใช้เสื้อต่อๆกันเลย
เที่ยงเฮียงแม่ง ขอเฮียงเจีย 在面界。三面界。
กลับ ข้างในรู้ที่หลัง
ผมถ่ายวิดีโอนะครู
ถ่ายวิดีโอ
เออ ครูช่วยเก็บภาพนิ่งให้หมดเลยนะครับ
โอเค
เพราะกล้องผมถ่ายภาพนิ่งมันไม่ work
ขอเฮียงจัว
ผมถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลย
在向左。三向左。
หลังรู้ก่อน
向金秀。向河干。向月国。
ซ้ายชนโตครับ
向土秀。向三一。向我报。
เฮียงอกกวย เฮียงโออ่าง เฮียงโอกวย